อยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ ส่วนใหญ่คือพ่อกับแม่จะอยู่สองคน พวกหนูจะไม่อยู่ คือจะส่งไปอยู่โรงเรียนประจำกันนะคะ ตื่นมาก็ไปซักผ้าก่อน แล้วก็ มาก่อไฟทำกับหุงข้าวทำกับข้าว ก็เสร็จประมาณหกโมงกินข้าวเสร็จ แล้วก็เริ่มออกจากบ้านไปทำไร่
ตอนเด็กก็พ่อก็เสียตอนหนูอายุ ได้เจ็ดแค่เจ็ดเดือนนะคะ หนูก็ยังไม่รู้จักว่าหน้าตาเป็นยังไงเป็น <laughs> หนูก็คิดถึงบางครั้งที่แบบปู่กับย่าเล่าให้ฟังค่ะ
แม่เขาก็เลยมาส่งปู่ ปู่อะไรรับไว้ แต่วันนี้ก็ มีกำลังใจดีขึ้นเพราะว่าพบหลาน
พอเลี้ยงไปได้ประมาณสักป หกค่ะ จะขึ้นม หนึ่งก็ปู่ก็เอาไปเรียนที่โรงเรียนรัฐประชาค่ะ ค่ะ แล้วก็ปู่ก็ได้บวชค่ะ
ก็บอกว่าให้แกอดทนยายคิดถึงตั้งใจเรียน แล้วก็มีการมีงานทำไม่มีตังค์ใช้เพราะว่าเราไม่มีพ่อมีแม่ แล้วก็อาศัยตัวเองลำแข้งของตัวเองค่ะ
กับแม่ก็ <laughs> เขาไม่ให้ไปหาค่ะ เขาก็ไม่ได้ให้ติดต่อไปเลย ตอนช่วงปิดเทอมนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ส่วนมากถ้าว่างนี้ อาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ ก็จะโทรมาให้ไปช่วยรำ
ที่ความรู้สึกครูก็อยากให้ลูกเรียนต่อแต่ด้วยว่าภาวะทางครอบครัวเนาะเป็นเด็กที่ขาดทุนทรัพย์ในการเรียน แต่ว่าถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วง ตั้งแต่วันที่พวกเขามาลาก็เกิด เป็นห่วงก็น้ำตาคลอก็ด้วยคำว่าลูกยังไงก็คือลูกเราก็ต้องปลดไปจากอกเพราะยังไงเขาก็ต้องผ่านไป
ไปช่วยพ่อทำไร่ ก็เกือบทุกวันแบบนี้ค่ะ ก็ไปทำไร่กะหล่ำ ทำเสร็จก็กลับตอนเย็นก็ประมาณหกโมงเย็น การใช้จ่ายเหรอคะ มันก็ บางครั้งก็ขับสน เพราะว่าพ่อจะไปยืม เงินอะไรแบบนี้ แม่ไม่อยากเป็นหนี้ แม่บอกว่าเออแค่แค่ลำพังหนี้พ่อ แม่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วแต่ว่าถ้างั้นน่ะ เราลองแบบ ไปทำงานไปเรียนไปดีไหมก็เออหนูก็บอกแม่ว่าถ้างั้นหนูจะทำงานไปเรียนไปนะ ไม่รู้ค่ะ พ่อกับแม่หนูอะ พ่อก็บอกเลยเขาไม่ชอบกรุงเทพ ถ้าเกิดหนูคิดว่าหนูทำงานได้ หนูเก็บตังค์ได้ หนูก็จะมาแบบสร้างบ้านที่นี่ สร้างบ้านให้เสร็จให้พ่อกับแม่อยู่ เพราะว่าเขามีความสุขกับเขาอยู่ที่นี่ เขาอยู่มานานแล้ว ถ้าจะย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพคงจะอยู่ไม่ได้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง ถ้าหนูเข้าไป กรุงเทพในครั้งนี้ไปฝึกอบรมในครั้งนี้ขออย่าอย่าได้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเลย สาธุ